กลับมาจากไทยถึงบ้านเปิดตู้เย็นแม่เจ้าโอ้ยฉันแทบจะเป็นลมพี่น้องจ๋าเพื่อนบ้านเข้ามาดูแมวให้ฉันเนาะแกช่างเก็บผักไว้เต็มตู้เย็นเลยดูดูสุชินี่ฉันบวบฝรั่งพี่น้อง จักแกก็เก็บมาทำไมนี่นะฉันจีลาเอาไว้จักหน่อยหญ้าก็สูงจนท่วมหัวเข่าลุงทอมมี่ก็ตัดหญ้าโอ้ยแกเอ้ยมันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วพี่น้องมันจะมาหน้าหิมะแล้วเด้อแกเอ้ยแอปเปิลก็หล่นจนวายวอดหมดแล้วข้างล่างนี่ก็ที่หล่นๆนี่ก็เน่าเปื่อยย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปเลยค่ะ อากาศที่แสนจะน่าเบื่อเริ่มเข้ามาอีกแล้วหน้าหนาวมาดูผักของป้า kwang เด้อมันจะเหลืออะไรเบิ่งแกเอ้ย ดินมันเริ่มเย็นผักก็เริ่มตายพี่น้องดูดูแตงกวาลูกใหญ่แล้วก็แก่แล้วค่ะฉันทิ้งสวนผักไปสามอาทิตย์พี่น้องเอ้ยโอ้โห มะเขือเทศ สุกคาต้นแดงโรคาสวนเลยพี่น้องนี่ขนาดเพื่อนบ้านเขาเก็บไปให้แช่ตู้เย็นไว้ให้สองถ้วยใหญ่ๆเลยเนาะค่ะออกมาในสวนก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดีอันนี้ลูกเน่าเนาะโอ้โหความงอมของมันพี่น้องเอ้ยลุ่มละเนระนาดแต่ลูกก็ยังแข็งๆอยู่เก็บไปซะให้หมดเถอะ ใครมีสูตรมะเขือเทศทำอะไรได้เบิ่งแกเอ้ย เพื่อนบ้านเขาก็มีกันแล้วเขาก็ไม่ได้มาช่วยกินค่ะดูดูเป็นพวงเลยนี่นะ ลูกใหญ่ด้วยต้นนี่ต้นมันคล้ายๆว่าจิตายแล้วล่ะพี่น้องแต่ลูกมันก็ยังเก็บกินได้ดูดู ทำมะเขือเทศเชื่อมคือที่อร่อยเนาะแกเนาะแต่ว่าฉันก็ไม่ค่อยอยากกินหวานเนาะนี่ทำยังไงเนาะจะมีใครมาช่วยกินไหมเนี่ย นี่นะต้นโปรดของฉันนี่นะฉันชอบกินคาต้นก็ต้นพันธุ์นี่ละหวานอมเปรี้ยวอร่อยอร่อยลูกมันยาวๆพี่น้อง ก็ยังอยู่ให้ฉันได้กินคือเก่าเนาะกลับไปเมืองไทยก็หลายอาทิตย์มันช่างรวดเร็วเหลือเกินสามอาทิตย์พี่น้องเอ่ยฉันนี่ยังจนเลยไปขายปลาร้าแล้วก็พาผัวพาลูกเที่ยวเที่ยวกระเตงกระเตงกันไปพี่น้อง เอฟ ซี ของฉันเพื่อนของฉันสมัยรุ่นตั้งแต่เด็กน้อยนัดเจอนัดคุยอยากเห็นกันเนาะก็ไม่ได้เจอพี่น้องฉันไม่มีเวลาให้ใครเลยสามอาทิตย์มันช่างรวดเร็วแท้ๆลูกผัวก็เกาะแน่นตึ๊บไม่มีเวลาส่วนตัวเลยกราบสามอาทิตย์นี่ ยังว่าแหละเนาะพี่น้องฉันมีภารกิจที่จะต้องทำงานที่สวีเดนฉันก็มีเวลาจำกัดกลับทีก็แค่สองสามอาทิตย์ทำอะไรก็ยังไม่ได้สะใจเลยแกเอ้ยขอโทษขออภัย เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆเด้อที่อยากจะเจอฉันอยากกินข้าวแต่ฉันแต่ฉันก็ไม่ได้มีเวลาให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี ที่ไปเจอตามตลาดนัดเข้ามาทักทายมาอุดหนุนฉันฉันดีใจแท้ๆดีใจที่ยังมีคนจำฉันได้แกเอ้ย หุ่นน่ะมันอยู่ในรูปนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยหามๆก็มาตามทยอยมาเต็มนี่นะยังไม่สุกก็มี เพื่อนบ้านเขามาดูแลสวนให้แล้วก็มาดูแลแมวมาดูแลบ้านให้ฉันพี่น้องเอ้ยเขาก็เป็นห่วงเป็นใยเขาก็ช่างเก็บผักของฉันไปเมิดเลย ต้นซูชินี่นี่นะพี่น้อง ฉันอุตส่าห์จงเอาไว้เนาะลูกใหญ่ๆ ฉันจะให้มันโตเต็มที่แล้วให้มันใหญ่สุดๆ แล้วฉันจะทำคลิปให้แกดู เพื่อนบ้านฉันช่างมาเก็บใส่ตู้เย็นอัดไว้ให้ฉันเมิดเลยเนาะแต่ว่าแกก็ใจดีเนาะแกก็อยากให้เองได้กินนั่นแหละพี่น้อง กลัวว่ามันจิเน่าหนีจากฉันซะละว่าก็เลยเก็บไว้ให้ฉันน่ะนะ ไม่เป็นไรดอกแต่ว่าฉันก็นึกเสียดายอยู่ ฉันอุตส่าห์ละเอาไว้ให้ เอฟ ซี ฉันดูเนาะแต่ไม่เป็นไรดอกช่างมันเถอะ อันนี้แตงกวาก็ยังเหลือลูกหนึ่ง นี่นะสภาพสวนของฉันไปแล้วเด้อพี่น้องเอ่ยอวสานสวนผักแล้วจ้า ต่อไปนี่เป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็หิมะกำลังจะมาเด้อพี่น้องเอ่ย หิมะก็จะไปอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนั่นแหละค่ะ